อยากอยากให้คุณ
คุณเป็นเป็นไทย
อยากให้คุณโบแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษกับสื่อมวลชนชาวไทย
Hello guys, I'm Bo Melada. Thank you for like มาตรงนี้นะคะ
เออ
Thank you to be here. Thank you so much.
เออ
เออฝรั่งมาก
How are you today?
Fine, thank you.
Good.
And how are you yesterday?
Not good.
I'm fine.
And how are you tomorrow?
Fine too.
<laughs> Okay. Thank you. Bye bye.
Thank you, teacher.
อ่ะเป็นไงบ้างคุณโบหลังจากไปร่ำเรียนมาเกือบสองเดือนกว่า
เอาจริงๆสองเดือนน้อยมากค่ะสำหรับการเรียนหนังสือเนาะก็อ่าเท่าที่ได้ค่ะ เอาเท่าที่ไหว
อยากให้คุณโบยืนยันว่าเราไปเรียนจริงๆไม่ใช่เราไป
ไปเยี่ยม
ไปเจอ คนไทย
คนไทยอะมาเจอหนู
เออ
คือละแวกที่หนูอยู่มันเป็นมันเป็นในเมืองค่ะ มันเป็นแบบว่า
อ่า
feel โซนสาทรโซนเอ่อสีลมอะไรเงี้ย แล้วก็ location ที่เราจะไปเที่ยวในลอนดอนมันก็มีเดิมๆแบบ Covent Garden ตลาดนัด มีเป็นเอ่ออะไรประมาณนั้นแบบแค่โซนๆนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปไหนไกลเลยก็จะเจอนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะมันเป็นโซนท่องเที่ยวไปเรียนจริงๆค่ะพี่ครับ
แต่อย่างอย่างตอนบิวกิ้นเขาบอกว่าของเราที่เจอเขาก็คือบังเอิญแบบ
บังเอิญใช่ ทุกคนที่เจอที่เป็นนักแสดงบังเอิญหมดเลย
อาเทศ
เทศไหม
เทศก็บังเอิญเทศนี่คือตลกสุดแล้วแบบโบกี้มีเป็นร้อยอะ
ต้องขึ้นอันเดียวกัน
แล้วสถานีเดียวกันเอ่อโบกี้เดียวกัน แล้วแบบเจอตรงหน้าเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไร
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมัน
ไม่ดีใจเหรอเจอเพื่อนนักแสดงร่วมประเทศ
ดีใจนะ แต่แค่รู้สึกว่าแบบว่าโลกมันกลมน่ากลัวแปลกๆบอกมันบอกว่ามันมันแปลกๆบ้างมันมันเจอกันแบบจังๆจังเลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าสิ่งที่โบคิดก่อนหน้านี้ว่าไปกลัวเหงากลัวโดดเดี่ยวเดียวดายก็คือ
ไม่เอาเลย
สรุปแล้วก็คือ
ไม่เหงาเลยรู้สึกอยากเหงา
<laughs> มีความรู้สึกนั้นด้วยเหรอ
ที่เขารู้สึกว่าแบบ วันนี้จะได้อยู่คนเดียวไหมนะจะได้แบบ
ซึ่ง
ไม่มี
ไม่ได้เลย
จะต้องมีแหละจะต้องมีคนแบบว่าโบไปทางนี้กันไปกินข้าวอาหารไทย
เออ ทุกวันเลย
เออ
บ่อยมากค่ะแบบ
เออ
กินอาหารฝรั่งนับวันได้
อืมอ่ะอย่างนี้จะพูดภาษาอังกฤษกับใครเจอแต่คนไทย
เจอหนูพูดกับครูทุกเช้า
พูดกับใครนะ
คือพูดกับครูค่ะ
เอาคุณครู
หนูเรียนเอ่อจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมทุกตั้งแต่แปดโมงเช้าอ่ะคือเริ่มเรียนแล้ว
อืม
จนถึงแบบบ่ายสองครึ่งก็คือพูดแต่ภาษาอังกฤษอยู่นั่นน่ะทั้งวันเลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นเป็นต้นเหตุว่าทำไมถึงอยากพูดไทย เหนื่อยเนาะ <laughs> มันใช้สมองพูดตั้งแต่เช้าพอกลับบ้านมาก็ก็พูดไทยบ้างเหอะ
เออ
อืมอ่ะเอาเรื่องเรียนก่อนแล้วกันจะได้ดูจริงจังเรา
ค่ะ
ได้ดูจริงจังนะ
ไม่เราเราเราได้ตามที่เราต้องการไหม
อาจจะไม่ถึงเป้าที่ต้องการค่ะ แต่ว่าได้ประมาณหนึ่งได้แบบว่าก็ไม่ไม่อายไม่อายพ่ออายแม่แล้วอะตอนเนี้ย
อืมเพราะตอนก่อนหน้านี้เราไปตั้งใจว่าเราอยากกลับมาสื่อสารได้
ใช่ตั้งใจแค่ว่าเข้าใจแล้วก็สื่อสารได้ เข้าใจว่าสิ่งที่ควรจะใช้ใน sentence ที่ถูกต้องคืออะไร เพราะว่าเราทิ้งไปตั้งแต่แบบ มัธยมอะค่ะทิ้งไปนานมากกับเรื่องการใช้ grammar อะไรเงี้ยอันนี้ครูเขาก็เหมือนมาปูพื้นฐานใหม่เลย แล้วก็เรื่องคำทรงคำศัพท์นี่คือมันขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าจะได้ใช้ไหมคำศัพท์จะต้องท่อง ซึ่งเราไม่ท่อง
เออ
เราใช้ในใช้ชีวิตเน้นฟังแล้วก็ถามว่าเออหมายความว่าอะไรเขาก็จะแปลเราจะไม่ search หาค่ะ
แต่ตอนแรกครูทุกคนห่วงว่าโบน่าจะไปเป็นครูสอนภาษาไทยที่นั่น มากกว่าที่
จะไปเรียน
จะไปเรียน
อังกฤษ
ก็มีบ้างมีจังหวะบางช่วงที่ครูบอกว่า it's not a Thai class language นะโบก็แบบ oh sorry teacher มันเพลินนะมันเพลินแล้วเพื่อนเพื่อนที่มาจากต่างประเทศก็จะแบบว่าอยากจะรู้ว่าคำที่เหมือนกันในชาติเรากับชาติเขาคำไหนเหมือนกันบ้าง ซึ่งได้คำว่าสาระแน
อ๋อ
เหมือนกัน
อันนี้ภาษาอังกฤษก็
ภาษา Turkey Turkey เป็นภาษาเดียวกันแปลว่าสาระแนเหมือนกัน
คำเดียวกัน
คำเดียวกันเป๊ะ
ออกเสียงคล้ายกัน
ออกเสียงคล้ายกัน inner เหมือนกัน
ลองดูสิ
ไหน อันนี้คืออันนี้ teaser เลย
แล้วเขาเข้าใจ
เออ
แล้วเขาเข้าใจเขาบอกว่า
เขาก็สีหน้ามันต้องไปด้วย
ใช่เขาบอก it's the same thing เลยอยู่
เออ
เออภาษาอังกฤษต้องเล่นอย่างน้อยเอออ่าถ้าเป็นไงพอไปอยู่ลอนดอนความเป็นสาวลอนดอนมันเป็นยังไงบ้าง
ลอนดอน girl มั้ย
Londoner เหรอคะ Londoner London girl มันก็จะเป็นแบบ มันจะมีความแบบว่าห่วงเนื้อห่วงตัว จะแบบว่าคนอังกฤษจะไม่ชอบเออชาวต่างชาติแหละค่ะจะมีเรื่องเอ่อ personality การไม่ถูกต้องตัวคนอื่น
อ่า
หรือว่าการจ้องหน้าจ้องตาคนอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งเราคนไทยเป็นการจ้องหน้าจ้องตาจับเนื้อต้องตัวเป็นเรื่องปกติ แบบเป็นไงสบายดีไหมแบบมือถึง
เออ
แล้วก็พูดก็จะแบบว่าเขาจะห้ามถามอายุ ห้ามถามด้วยนะ ซึ่งเราคนไทยก็แบบ my name is Bo Melada I'm twenty-nine years old
เออ
นางก็แบบครูก็บอกว่า อย่าพูดอายุ ห้ามพูดอายุกัน อังกฤษไม่ถามอายุหนูก็ เอาเหรอ มันเป็นมันเป็น pattern ของคนไทยอะเนาะ อายุเท่านี้ค่ะ นี่นี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เรียนรู้วัฒนธรรมครูมาเยอะบ้าง
รับทรงผมอืมได้เออ
ตอนไป ตอนไปหลายคน
อยากทำพอรู้สึกว่าเส้นผมสุขภาพดีมาก เราก็เลยอยากลองของว่าถ้าเราไปดัดผมลอน เออ มันคงใช้ชีวิตง่ายขึ้น มันคงแบบนู่นนี่นั่นขึ้น
หืม เป็นยังไงอะอธิบายมันใช้ไงง่ายขึ้น
ผมมาม่านั้นเหรอ
หย่อยๆอ่ะ
มันก็เป็นผมลอนไม่ต้องตื่นมาไดร์ผมอะไรเยอะแยะ
อ่า
คิดแบบนั้นที่ไทย
เออ
แล้ว
ปรากฏว่า
ตื่นมาขยำน้ำทุกเช้า
<laughs>
หนักกว่าเดิม
ทำทุกเช้า ผมแบบ คือผมสภาพมันยังดีอยู่นะพี่ แต่แค่มันแบบว่า อย่าหาทำเนาะไปต่างประเทศอย่าดัดผมทำสีก็พอ เนาะ
เออ
ค่ะแต่ว่าโชคดีผม
แปลว่าแปล เออไอ
ผมสวยมา
พรีเซนเตอร์จะเข้าเหรอเนี่ยสะบัดใหญ่เลย
ครับทันที
ก็ rejoice สิคะ
รีจอย รีจอย
อ่ะแล้วการใช้ชีวิตที่เป็นไงบ้างสำหรับตัวโบเองได้ไปใช้ชีวิตเหมือนเป็นคนธรรมดา
แรกๆยากแรกๆยากหลังๆสนุกเพราะว่าพูดอะไรก็ได้
ทำไม
จะทำตัวอะไรก็ได้ไม่มีใครรู้จักเราเลย
เออ
จริงเหรอไม่มีคนรู้จักจริงเหรอ
จริงค่ะฝรั่งชาวต่างชาติพูดเยอะแยะ
ไปทำอะไรประหลาดประหลาดหรอ
อะไรอะอะไรที่แบบที่เมืองไทยไม่ได้ทำ
ประประหลาดสุดคือเดินกลับบ้านเพราะว่ามันมืด
อ่า
เรากลับบ้านดึกอย่างเงี้ยไปกินข้าวกันเพื่อนแล้วก็แบบสามทุ่มกลับอย่างเงี้ยมันสามทุ่มมันถึงจะมืดใช่ป่ะคะ พอมันมืดปั๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทางกลับบ้านเรามันคนแปลกหน้าเยอะอะไรเงี้ย stranger เยอะเดินประหลาดเลยละกัน
ทำอะไรโอ้
พี่เคยเห็นคนแหวกปะ
เออ
แม่งแหวกอย่างนี้เลย
ประหลาดเกิน
แบบให้เราอะนะ
ให้เราเดิน
เพื่อเพื่อแบบว่าให้เขาเกรงกลัวเราเหรอไม่กล้า
ใช่คือเรารู้สึกว่าพอมันมืดอะเวลาเรากลับบ้านมืดคนเดียวมันต้องเดินอะไรประหลาดประหลาดหน่อยแบบไม่ปลอดภัยโอ้คนแหวก แบบ
อ๋อ
ว้าบ เออเออได้ผลได้ผล
ไม่คิดแต่ว่าเราสวยเราทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่ moment นั้นไม่สวยค่ะพี่ <laughs> ทำอะไรก็ได้อยู่อยู่ต่างประเทศแบบคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เห็นแบบมีเสียน้ำตาที่อาเล็กบินไปเซอร์ไพรส์แล้ววันนั้นเราป่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นไม่สบายพอได้เจอแบบ
เอ้า
เอ้า
อะไร
เป็นยังไง
เราเราอยาก
ทำท่าเมื่อกี้ไว้
เราอยากอุทานดัง
ทำท่าเมื่อกี้ไว้
ภาพเมื่อกี้อะ
แล้วไม่ใช่อะไรนะ ใจลงไปเลย มึงมานี่ดิ
แล้วส่งแล้วส่งแล้วส่งได้ด้วย
มึงมามอบสิมานี่มานี่
ไม่
อะไรเนี้ย
มานี่
คิดว่าเป็นอเล็กเหรอ
มานี่ และนี่คือไทม์ไทยนะคะไหนพูดซีแบงกิจว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ it's so good so good yeah yeah
เดี๋ยวเดี๋ยว
welcome so much yeah
and after that
have have room have everything ไม่แบบมีบ้านมีห้องแล้วไงเออ
อ๋อไม่ไปไม่ต้องแล้ว
โอ้ย
ถ้าตัดออกตัดออกไปเลย
อ่ะอันนี้เป็นสบายเราวันในวันที่เราไม่สบาย
อ่ะไปเซอร์ไพรส์
อะไรไปเซอร์ไพรส์วันนั้นไม่สบายค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมันเหมือนได้เจอคนใกล้ชิดผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ย โมโหเลยอะ <laughs> นั่นแหละค่ะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกำลังใจอะไรก็เลยแบบน้ำตาคลอ
เขามาเขามายังไงเขามายังไง
ร้องไห้ เขาแอบแอบมาค่ะคือเขาวางแผนกับพี่พีชชี่เนาะแล้วก็บอกว่าจะมียามาให้หนูก็แบบยาอะไรอะมีหมดแล้วมีครบทุกยาเลยแบบแก้ปวดแก้น้ำมูกไหลอะไรมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยยาเนี้ยเธอไม่มีแน่นอนโบ
อืม
หนูก็อ้าวเหรอโอเค เขาก็เลยโทรมาให้ลงไปรับแล้วก็แต่งตัวนิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันสกปรกเนาะเราแบบน้ำก็ไม่อาบฟันก็ไม่แปรงอะไรเงี้ย
ยุ่ง เน่าๆเลย
คนไม่สบายพี่มันไม่มีแรงจะแบบทำอะไรมันก็นอนอะไรเงี้ยพอลงไปข้างล่างก็เห็นแบบว่าพนักงานที่เป็น
อ๋อ
แบบเข้มๆหน่อยเป็นคนอินเดียอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นึกว่าแบบยาอินเดียเหรอวะ แบบทำไมให้ยาอินเดียมันจะกินยังไงเนาะอะไรเงี้ย เราก็เดินเข้าไปหาเขาเขาก็แบบเออเหมือนเหมือนถามว่าเราว่าจะออกเหรออะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่คนนี้ว่ะพอออกไปเห็นน้องคนจีนแบบว่าผู้หญิงจีนอะไรเงี้ยนึกว่ายาจีนเหรอ ก็นั่งถือเป้กันมาทั้งคู่
ในหัว
ในหัวคือจะเอาแต่ยาไง
เออ
แบบว่าก็จะขึ้นไปนอนแล้วออกไปน้องเขาก็แบบว่าขอบคุณแล้วก็เดินเข้าประตูสวนเราอะไรเงี้ยก็แบบ เอาไม่ใช่ยาจีน แล้วคนส่งยาอยู่ไหน
เออ
ก็เลยมาหันขวาไปแล้วก็เจออเล็ก
เออ
ยาจีนเหมือนกัน
ยาจีนเหมือนกัน
ยาจีนไง
แต่เขายาใจเราไหม
ยาใจหรือเปล่ายาใจ
ยา ยาใจคนคนคนโบค่ะ
วินาทีนั้นเห็นปุ๊บไปเจอยาจีแล้วนั่นไงอะไรปุ๊บยังไงแบบ
มันก็แบบโอ๊ยโอ้ ไม่ไหวแล้วไม่สบายพาไปหาหมอ
แต่เขาก็โดนเซอร์ไพรส์กลับเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ไปเรียนเพราะเขาตั้งใจจะไปรับเราที่โรงเรียนตอนเที่ยง
ใช่ ใช่ จะไปจะเอ๋
ใช่
ระหว่างทางเดินก็เลยจะเอ๋เลยไม่มีโบ แต่ดีที่เขายังไม่ไปถึงโรงเรียนเขาน่าจะเอะใจอะไรสักอย่างเลยค่ะโทรเลยโทรหาแบบ ฝั่งน้องๆอะไรเงี้ยว่าโบแบบ ทำเหมือนไม่รับโทรศัพท์หรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องเหมือนไม่ทักมาอะไรตั้งแต่แปดโมงอะไรเงี้ย
ตอนนั้นดีใจไหมโบเพราะว่าพี่อเล็กแบบแบบซื้อตั๋วแบบกองโดนยกถ่ายกองหนังยกยกถ่ายแล้วก็ บินไปโผล่เซอร์ไพรส์เราเลย
คือเขาอะโชคดีตรงที่ว่ากองเขาไม่ได้มีคิวเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ ขอโอกาสตรงเนี้ย บินมาหาก็มาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนั้นก็ก็ ก็รู้สึกดีแต่ก็เกรงใจตัวพี่เล็กด้วยแหละเพราะว่าตั๋วเต๋อมันแพงอะไรเงี้ยแบบ
อาถามจริงซึ้งใจในแฟนคนนี้ยังไงบ้างมันเป็นบทพิสูจน์นะ
ซึ้งมาก ซึ้งมากเป็นบุญมากเลยที่ได้รู้จักกับอเล็กธีรเดช เป็นบุญมากเลยพี่
เออเขาไปเขาไปกี่รอบอ่ะ
เขาไปสองรอบรอบแรกเซอร์ไพรส์
สามวันปะไปกี่วันนะ
สามสามวันก็ก็ก็รู้สึกว่าเออพี่เขาก็ทุ่มเทดีเนาะแบบ หรือใจจริงแล้วเขาอยากพักวะ
แต่เขาไม่สบายไปนะเอ
ลอนดอนแค่ปากซอย
อ
ใช่รอบสองไม่สบายเป็นแบบแขกตี้มา
ต
ก็ตอนีแรกก็แบบว่าพี่จะให้หนูไปรับไหมเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องพี่แบบเดี๋ยวจะได้นั่งรถถึงเลยสุดท้ายก็โทรมาหาเบบีมารับพี่ปะ หนูว่า
ทำไม
ฮะพี่ไหนบอกไม่ให้หนูไปรับไงแล้วเนี่ยเห็นไหมก็บอกให้ไปรับเอายังไงอะไรเงี้ยนางก็บอกอ้าวพี่นึกว่าหนูจะมารับก็พี่บอกไม่ให้ไป
อ๋อเขาคาดหวังว่าเราจะเซอร์ไพรส์
เออ
เซอร์ไพรส์กว่าก็คือบอกไม่ให้ไปก็คือไม่ไป
ไม่ไปไม่ไป
ก็ก็ไม่อยากเป็นภาระ
งงไปหมดแล้วคุณ
แบบหนูก็แบบเอายังไงล่ะ
เออ
ก็เธอบอกว่าจะได้มาหาฉันทีเดียวเร็วๆเลยปืดไม่ต้องอะไร
เออ
อะไรย้อนไปย้อนมา
ใช่
แล้วสรุป
อ้าว หนูหนูก็ไม่ไปไงพี่หนูก็ไม่อยากโดนเขาว่าหนูก็แบบโอเคหนู
เออ เราก็มาเองนะ
เดี๋ยวหนูรอแล้วกันนะพี่อะไรเงี้ยรอรับนะอะไรเงี้ย
ไอ
เอาเรื่องกำไรอ่ะ
อ่าแล้ววันวัน
ค่ะ
เกิด
เกิดของขวัญของขวัญที่ไม่ได้ให้วันเกิด
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานสัมภาษณ์อวด เออโชว์อวดใหญ่เลย
เออเขาอวดใหญ่เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าอวดว่าแฟนซื้อให้หรืออวดว่าจะขายงงมากเมื่อวานชูอย่างจริงต่อหน้ากล้อง
ชูอยู่นี่แหละ
ถามสื่อมวลชน
อินเสิร์ตแสบตาไป
จริง
แต่ว่าถ้าใครอ่ะ
หมด
เอ้า
มึงไม่ต้องพูด
โอ้
แป๊บนึงเขาซีนหวานอยู่ซีนหวาน
เดี๋ยวให้เต้นโชว์เดี๋ยวให้เต้นโชว์
นับหนึ่งถึงสิบอ่ะในใจนับหนึ่งถึงสิบเดี๋ยวฝากให้นับไป
เออ
อ่ะเป็นไงกับที่เราซื้อให้เขา
กำไรกำไร
สำหรับกำไลก็หนูออกแบบเอง ออกแบบเองดีไซน์เอง แล้วก็เป็นพลอยประจำวันเกิดเขาที่เหมาะกับเขาอะไรเงี้ย ครบยังสิบครบยัง โอเค ฝากเพลงไทม์ไลน์
แป๊บนึงกำไรยังไม่จบเลย
เป็นกำไรอะไรยังไงบ้าง
เพิ่งเข็มลงยังไม่ได้เริ่มใส่ข้อมือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
คือความหมายมากมาย <laughs> อะไรวะ
ไม่ใช่
ความหมายก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเอ่อโชคลาภเงินทองเสน่ห์เมตตาอะไรเงี้ยเป็นแบบพลอยประจำอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
พลอยสีชมพูใช่ไหม
สีชมพูใช่เป็น pink tourmaline สีเขียวเป็น จำชื่อไม่ได้ชื่อยากๆอะไรโอ้ชอบแหละ
เออ
โอเคโอเคเข้าใจเหมือนกัน
เอาเป็นว่ารู้
อ่ะ
แล้วก็อีกเม็ดนึงเป็นเป็นหัวใจอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวแทนเราไปเลย
สีเขียวหมายถึง ตอนให้มีลงคาถามะรักกูหลงกู
คาถาเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะตั้งแรกเป็นรักกูหลงกูหลังๆเป็นเชื่อฟังกูทำตามกู
เออ โอ้
ทำไมอ่ะ
ยอมกูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้มันคือเสียงในหัวหรือความในใจ
น่าจะเป็นเสียงในหัวค่ะแต่ดังนิดนึง
โบโบมองกลางหน่อย
อ่ะพอให้เขาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เขากรีดไหม
เขาก็ตั้งใจดูมากๆว่าแบบเฮ้ยนี่คืออะไรนี่คืออะไรแบบอันนั้นคือเฮ้ยทำไมเป็นเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบใส่พอดีเลยมันแบบอุ้ยมันเข้ากับเราเนาะผู้ชายก็ใส่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นประทับใจ เขาบอกว่าทำเป็นคู่ด้วย เขาบอก
ของหนูมีก่อนหนูทำให้ตัวเองก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าพี่เล็กใส่แบบนี้ก็น่าน่าจะเหมาะกัน ก็เลยเป็นกำไลคู่ไป
คิดว่าเขาจะใส่อวดอะไรขนาดนี้
หนูคิดไว้แล้วแหละหนูเลยทำเต็มที่เลย
เออ
อ๋อ
ว่าเขาต้องอวดแน่นอน
พอชูพอชูกล้องเจอปุ๊บแฟลชมันสะท้อนแบบ
แค่แบบบับ
เออ
เป็นแบบสปอตไลท์แวบ
แล้วมันมันแบบวิบวิบวับวับจริงๆ
ใช่มันมันเล่นแสงเล่นไฟแล้วก็คิดเทคนิคกันมาเยอะเพราะว่าหนูชอบออกแบบจิวเวลรี่เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้แบบนี้นะคะลองทัก direct message มานะคะเดี๋ยว
ขายงานเลย เออ
เสริมดวงด้วยค่ะ
อ๋อมีเติมดวงด้วย
เพราะว่าเสริมด้วย
อ่ะสุดท้ายแล้วโบโบโบจะกลับไปเรียนอีกไหม
เมื่อวาน
อยากกลับไป
เออ
อยากกลับไปเรียนค่ะเพราะว่ามันมันได้ใช้สมองจริงๆอะไรเงี้ยแบบสมองที่ที่เราไม่ได้ใช้มานาน
อยาก take เป็นคอร์สกี่เดือนคะพี่โบ
โบกับเรื่องการเรียนคนก็คนก็บอกว่า
คอร์สสองเดือนค่ะ
เราไปเรียนภาษา
คอร์สเหมือนเดิมเนาะ
ฮะ
เราไปเราเราไปเรียนเรากลับมาเราได้ภาษาแค่นี้หรออะไรแบบ
ได้เท่านี้ก็บุญแล้วจะเอาอะไรเยอะแยะ
ใจเย็น
เห็นไหม
เอก
ใจเย็น
พวกเธอลองไปเรียนดูสิ
เออ
สองเดือนเราได้เท่านี้ก็บุญแล้ว
เออ
เราตั้ง
เรา
ตั้งใจจะเรียนอีกรอบนึง
ใช่อยากไปเรียนรอบนึง
สองเดือนอีกเล
อีก
อีกตอนไหน
เวลหนึ่งถูกไหมคะ
จริงๆโบอ่ะคือก่อนที่จะกลับไทยอะค่ะครูเขาถามแล้วว่าอยากจะ upgrade level ตัวเองไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆเรียนได้มาครึ่งเทอมแล้วครูก็บอกว่า upgrade level ได้แล้วแหละแต่โบก็บอกว่าอันที่หนูจะอัปเกรดขึ้นไปอะมันไม่ได้ตรงใจอย่างที่เราอยากเรียนเราอยาก speaking เนาะอยากจะพูดอะไรเงี้ยอันที่ขึ้นไปมันเป็นเหมือนแบบ เจาะไปในเรื่องอะไรสักอย่างก็จำไม่ได้แล้วใช่
ไวยากรณ์
ก็เลยรู้สึกว่าอยากอยากเรียนกับครูคนนี้ต่อไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุ้นเคยกันแล้ว
อืม
ด้วยแล้วก็มันตรงใจอย่างที่เราอยากเรียนจริง
สุดท้ายเมื่อวานพี่อะไรบอกว่าถ้าขายบะหมี่ได้แบบว่าขายดีมากเขาแบบว่าเธอโบอยากได้อะไรเขาให้หมดเลย หนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลย
หนูไม่เชื่อหรอกพี่
ไม่
จนกว่า
เขาบอกเลยว่าเขาเขาขายได้แสน
แสนกล่อง
เขาจะ
แต่งงาน
อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้ว่าไปซื้อเก้าหมื่นกล่องนะ
เป็นคนซื้อเอง
อยากแต่ง
อาจจะยังนะ
วันละแสนนะ
อาจจะยังเนาะ
อ่ะเป็นไงบ้าง
อ่ะแล้วว่ายังไง
ถ้าแสนกล่องปุ๊บเขาจะคุกเข่าขอแต่งงานตรงนี้มัน
ยอมไหม
เขามีความตั้งใจนะ
ทำไมโบดูไม่เชื่อในคำพูดที่พี่ถามกันเลยเนี่ย
มันจะอีกไม่กี่วันนี้สิพี่
โอ้
ใกล้แล้ว
วันละสามร้อยกล่อง
มีหน้าหรอ
วันละสามร้อยกล่อง
ไม่มีหน้าหรอกวันนี้ทำไมดูสวยดูผอมดูแบบว่าดูแบบ
ออร่าจับเนาะ
โอเค
แต่แหวนแต่งงานจะมาเม็ดเท่านี้ไม่ได้นะคะ
เออ
ถ้าเงินไม่พอหนูสมทบทุนได้
เอออ่ะโอเค
โอเคค่ะ